แม่ไปแล้ว เราออกเดินทางกันเลย
ใส่คือบ่เอาบิลอันนั้นมาให้บิลน้ำมันเครื่อง
แม่หอบผ้าห่มแล้ว
เอา บิลน้ำมัน บ่ทันซื้อบ่
ไปส่งซ้อกันครับ งานวันนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีด้วยความเรียบร้อย แล้วก็อบอุ่นมากๆหน้าเวทีคือ พี่น้องอยู่ให้กำลังใจแบบว่า แน่นสนามจ้ะ แน่นสนามแน่นขนาด <laughs> แต่ว่าเบื้องหน้าเป็นเมม เล่นอยู่วัดกะส่วนมากแล้วเวทีก็สิชิดมาทางนี้เพราะว่าเราต้องจงเดินกว้างไว้ทั้งหน้า เวทีอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราไปส่งซ้อกันนะ
เอาน้ำมาจากไหนนี่ ฮะ ล้างเท้าตรงไหน ห้องน้ำ โอ้นี่เอา
มันตรงนี้มันลงคอย น้ำมันก็เลยไหลลงมา ระวังนะจ๊ะ โอ้ย
พยายามให้เบาที่สุดเลย
เนี่ย มืดตื้อ
นี่รถสร้างไง
<laughs>
มา
เออ ขอบคุณแสงสว่าง พี่น้อง หมอลำใจเกินร้อยก็ไปต่อที่บ้านเป็ดขอนแก่นนะครับ ส่วนแอนอรดีเพิ่นสิเดินทางไป งานไหลเรือไฟอยู่ที่นครพนมค่ะ ไหลเรือไฟบ่ได้เมื่อบานเลยวันยพร อรจวง มันคือไหลลงมาหลาย น้ำไหม เจ็บเจ็บเจ็บ นี่
คือตองมันได้รถไหม
มันมีกอกให้เพิ่นล้างติมันก็อังมาดิ
นี่ค่ะก๊อกอยู่ตรงนี้เขาล้างรถเอาผ่าน
โอ้ย โพนทั้งล่างทั้งล่างรถทั้งล่างหยัง โพดแล้ว นึกว่าน้ำไหลมาแต่พุ่นซั่นดอกคือสิไหลมาฮอด
ไปกันได้ยอด
อ่ะ
ไปกันเด้อ
<laughs> ไปไหนต่อคะพะนะ
ไปไหมคะ
ระวังนะคะน้ำ
หมอทำไมนครพนมหมู่บ้านนี่แหม่
<laughs> เออ เอา
พรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้ต้องไปรับเด้
โอ้ยสิฟ้าวว่าดอก
เขาบอกว่าสิฟังมาดอกกันนั่น ใช่ ใจเย็
เออคนจะมาเตยล่าอ๋อ
นๆขอนแก่น
เอาบุญมาฝากในเรื่องซอ
นครพนมขอนแก่นคือไม่ไกล
เออบ่ไก่บ่ไก่บ่ไก่
เจ้าสิเอาหยังเอาไหลเรือไฟสิ
เอาเหือไฟบอกแม่เอาเหือไฟมาฝาก
ไอติมไอติมไอติมมะพร้าวกะทิ ไอติมมะพร้าวกะทิ
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ อ้าว ฉันกรี๊ดได้ปะ หนูขอกรี๊ดได้ไหมแต่ว่าหนูกรี๊ดแล้วแหละ บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยเด้อ เจอกันครับออกเดินทางแล้ว บายเพิ่งจะได้เจอกันใจหายจังเลย เพิ่นมีงาน เป็นงาน เขาเอิ้นว่างานอรดีแบนด์เป็นงานแบบงานเดียว ที่รับไว้หลายก็เลยบ่ได้ ไอ้มางานวงเพราะว่าอันไหนที่รับแล้วก็ต้องไปอันนั้นก่อนนะคะก็เลยนี่แหละปีก่อนนี่คือแบบเพิ่นรับงานทางนี้ไว้ก่อนก็เลยได้มาทางนี้หลายปีนี้เพิ่นรับงานทางพุ่นไว้ก่อนก็เลยได้ไปทางพุ่นหลายบัดที่นี่ก็เลยเป็นใจหายนิดนึงเพราะว่าบ่ได้พ้อกันโดน โดนโดนพ้อกันเทื่อนึง โดนโดนละพ้อกันเทื่อนึงตกตะลึงสวยแท้งามแท้ถามข่าวอีแม่ข่อยก่อน แม่จ๋า <laughs> โอ้ยว่าสิบ่หัว
ไม่อยากจะพูดเลย
อย่าให้ลูกบาปเด้อลูกหัวเราะแล้ว
หัวขวมปลุยลง
พี่โตนอีแม่เมือนสายไฟ
เหยียบอันส่วนสูง
เด็ดยินแต่เสียงดังปุ๊กนึง
พอลุกขึ้นยังไงตั้งตายมันตายไปตาย
แมนสายไฟมันกลมมาที่นี่เขาเหยียบแล้วมันสิกลึกเลย
ไปโทษไปโทษ เคยพอกะเห็นว่า
ใช่
เครื่องมันขี้ตมมันมือนี่
เฮ็ดบาป
ปืดไปจังซี่มีแต่ขี้ตม
เจ็บบ่ฮะนี่
บ่เป็นหยังใครอยู่ซ้ำ
ใครอยู่บ่ได้เอาสะโพกบ่ได้เอานั่นลง
ถ้ามันลงแบบเนาะ
คันลงเบิดคิงนี่คือแบบหนักหน่วงอยู่
ไม่คิดพอแต่หัวหน้าอันหัวหน้าแล้วมือนั่นไหม
นั่นแหละ เออ
เป็นแบบ
นั่นแหละ ต้องระวังเป็นจังไดนะ
โชว์มายากลแล้วโชว์มายากลซื่อ
แบบฟอร์มแบบว่าแบบ มันจะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งของเป็นนภา
มันเป็นเทคนิค มันเป็นมุกมันเป็นมุกพี่น้องอะ
มันเป็นมุกนี่แหละ
แต่ว่าเสียงดังปุ๊บนึงเนาะ
เฮ้ยเราเบิ่งเสร็จแล้ว
หมูอยู่ข้างๆเอ้า
ดีเปียงไม่บ่ฝาด ไม่เป็นอะไรนะคะ
อันนั้นก็เสียงแม่ตี โอ้ยหนูนึกว่าเสียงไม้ดังตุบฟ้าสนั่นหวั่นไหวหลีคนอยู่หน้าห้านจนกำลังปอนอยู่จน ยืนซึ่งเนาะ
รอบฟังไปใส่
เอาแม่ไม่เป็นไรปลอดภัยหายห่วงป้าเดินทางต่อ
อีนั่นจ้า ค่ะค่ะ